สบายดีพี่น้องกับสบายดียามเช้าเด้อพี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอเอฟซีทุกท่าน
อะไรอีกเขา
ที่เคารพรักแพง
พี่น้อง สวัสดีปะลุง
วันนี้ยินดีรับชมสองของแม่ต้าพี่น้อง
กินข้าวได้ปะลุงเด้อเด้อปะลุง
กินข้าวเช้าพี่น้องกับมะม่วงสุกทอดไข่ เหมือเอิกลองสุกหวานหวาน
แง่กินข้าวเด้อ
ทอดไข่อาหารเช้า แล้วสิหากินยังแต่ละมื้อ
ไปเช้าอ้ำ
อยากเล่นหากิน
อ้ำ
มาพี่ละแม่มาแม่ปอดมาตะพี่มาจากไหน เห็ดไปทางนั้นนะ เอาซื้อยังไงเนี่ยจะนั่ง อะไรนะลูก ฮะ
ผม
ยังก็ น้ำอีรุ่น จากน้ำยางหัวเข้าใจ น้ำยังก็ น้ำอีรุ่น
น้ำองุ่น
น้ำองุ่น น้ำองุ่นผัวน้ำอีรุ่น เออน้ำอีรุ่นอันนี้ อีหลาอีรุ่น นั่งดีๆอะไรทุญาปลาลุงแม่ อ้าวอะไรทุญาปลาลุงมาทุญาปลาลุงก่อน ไปที่ไหนที่ปลาลุงสวยแท้ ทุญาปลาลุง ปลาลุงเบิ่งแหละ ทุญาปลาลุงไว้ไว้ ทุญาปลาลุง กินข้าวเด้อจะนั่งดีๆอย่าเห็ดอ่อนแอละ คือขี้ข้านนั่ง
อ่า
เออไม่ใหญ่แล้ว
นิดก็มาเลยอีนิดอีร้อยแน่นอน
มาไอ้แม่
ลิ้นอยู่
มาพี่มาพี่มาพี่ เอา
ไปไปมากินเขา
ไม่นั่ง ง่วงเอาไปแล้ว ไม่บอกใครไม่ไหน ไข่ต้มตักไข่ยัง
บวงไม่ได้มาจาก
เอาบ่วงมาเลยนะ
มาพี่เจ้ามาเห็นไหม
ต้องเอาบ่วงเลยลูกละ เอาไปหาจะเป็นตะกล้องไหนก่อนดอกเอาบ่วงมา เอาบ่วง อย่าให้น้องก่อนอย่าให้น้องก่อน เอาไปพาไปลินจะเลยเด้อนะ ส่งน้อยเออส่งน้อย
สวัสดีครับ
แรงหนูพาไปเล่นทะเลเด้อได้มาแรง เอาบ่ เอาลงเขาอยากไปเล่นทะเลเด้อไปบ่
เจ้าไปบ่เมื่อคืนเจ้า
ฮะ มันได้ไปเมื่อคืน เออเขายังบ่เปิด
แม่จะห้ามพาไป
เขายังบ่เปิด มาแรงผมก็จะสิเปิดไปบ่มาแรง ฮะ
แล้วก็เปิดตรงวัน
อืม ใช้เงินสิไปเล่น ฮะ ฮะ มันน่ะแม่แม่บ่มีเงิน
ขอของเงินนะ
ฮะ
อ่าไข่ใหญ่
บ้า มันยังหอมมันยังหอม
ขอของเงินนะ
มันบ่แซ่บกินไข่ทอด
อืมรู้แล้ว
มันมันมีสิป้อน
อืม
เดี๋ยวนะให้อีก แล้ว
โอ้ยัง
ทำมัน
เออไปเขาไป ผมไปเรียน
ช่วงอยู่น้ำไผ่วันนี้
ใจไป
กินในบ้าน
บอกว่าผมไม่ไปแล้วทำอะไรให้แล้ว อ่า
บอกว่าบ่ส่งเขาเอางัวบอกว่า เอา
โศกจิงจิต
เรียกกับเขา
โศกจิงจิต
พ่อ
หืม
พ่อไปเรียกบ่ พ่อก็จะขายบ่
มีวันหยัง
อืมไปรวม
เป็น
โจน้อยอยู่น้ำนิด
มันชินบ่แม่นบ่
อืม
มีบ่ไปบ่
อืม
วันกันสิบ่ไป
อืมไปเลย ยายแล้วชอบกินข้าว อืม
ยาแล้วยาแล้วบ่
มาแม่ลูกมากินมันอิ่มแม่
บ่ค่าในกันว่าโอ้ยคืนนี้บ่ไปกับยาน่ะจะสิบ่ไป บ่ไหวแล้ว จนกัน
นี่
กินข้าวไหม
น่ะเอาคือเอา เงินไปเสียประกันภัยแล้วยังประกันจ้ะ
เสียเองเนาะ
เด็ดดูเอาลำ
อืมบอกมันคือกิน
มันกลมเลย นอกขึ้นมากอะไรลงนะ
ไปเอาประตู
ใส่บังว่าเขาก็เอา หิวอยากแล้วมันงานหัวเออ เนาะ
เดี๋ยวเอาเขาตัว
นี่ละอาจว่า
เอาออกไป แบบนี้ก็อยู่คุณแล้ววะ
ป้าเหรอป้าอยู่ตรงนั้นต้น
มันเอาไป มันอยู่กิน
อยู่เขาจะกิน
ไม่อ่อนมันก็ไปอยู่ที่ไหน มันอยู่ไกล
ยังบอก
บนกันนะ ห้าปะห้าแบ่งไว้
หิว งำหิวหอนแห้ง แดดฮ้อนพี่น้องเอ้ยตื่นเช้ามากับฮ้อนรถ อันนี้คนนี้คือมีลมแล้ว
โอ้ยต้องเล่นนะลม
ร่มหอ
มันหักเหาะ ลมไปลมอายใจ
โอ้ยยายสิพ้นสิตกลมแบบนี้จะซ่อมจังหวัดบางบัวเขาหล่นตุ๊ปี้ตุ๊ปี้
บ่เอ็มก็เอา บ่เอ็มก็เอา ไข่เนี่ย
พริกมันมากิน
ไข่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 
อ่ะ
บัวมันมามันบริกินหรอกก็เลย
กินกับหยังซะ หมวกชุบ
มันกับหมวก
กินกับส้มดอกหวาน หมกลองหวานหวานพี่น้อง สุกหล่นเองเหรอหวาน
ร้านอยากจะเป็นเสร็จเนาะ
ไปเสียงค้างได้มั้ย
ไปเส้นกลาง ต้นนั้นก็สุกแล้ว เมื่อวานเนี่ยเขาจะเอาไปขายอัน เพื่อนนางหล่อเอาไปขายอยู่บ้านอาจารย์น่ะ หมด
มาเอ๊ะ
บางหมาก็เป็น บางหมาก็บอกเป็น
หมองน้ำดอกไม้
เป็นแล้วหรอกนะ
มันคิ้ว
คือคือ
เนาะเดี๋ยวคิ้วๆจังหน่อยเนาะ คิ้วยางมา มันแสบจำมองมองอันนี้ใช่ไหม สมัครที่พันเขาจะหยัดกันเสีย อืม อืมหมอกม่วงเหรอครับ
ขายขายที่พัน
อืม สมัครที่พัน ไปซื้อเสีย ไอวีว่ะจะบอกเอาบ่หมวกหึอ่ะ เงินเฮากับมีอ้าย
เขาเขาถูกมันเป็นสุ่ม ยกมันมาเขาสูงกับยก
มันเป็นปั๊บช่วงฝนตกนะโอ้ย กินบ่ไหว ปีนี้หมองม่วงกับซอบ่มีเลย
นี่จะหน่อย
หล่นแล้ว ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยฝากเบิ่งฝากส่งกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องสบายดี
ตัวย่าดูเท่าน้อย ตัวย่าเลย
บ่ยัง โศกเหมาะเลย